สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เตฝุ่น ชาแนล เซิ่งมื้อนี้ข้าพเจ้ามานาเนาะ มานาแล้วจะพาทุกคนไปซอกหาผัก ก็คือเป็นผักที่อ่าสำหรับข้อยข้อยคิดว่ามันเป็นผักที่แซ่บที่สุดแล้วเนาะเท่าที่เคยกินมา ซึ่งผักชนิดนี้มันจะเกิดอยู่ตามอ่าบ่อนโล่ง แล้วก็จะมีรสชาติที่หวานแล้วก็หนึบเนาะ ซึ่งข้อยมักมักแฮงสำหรับผักเนี่ย และมื้อนี้ข้อยจะมาซอกเพื่อที่จะเอาไปซุปกินมื้อแลง ตอนนี้ข้อยอยู่นาเนาะ ซึ่งสถานที่มันเกิดก็บ่ได้อยู่ไสไกล อยู่ข้างข้าพเจ้าเอง ตอนนี้เราจะมาโละซอกเก็บผักอยู่ในคลังเนาะ ซึ่งผักนั่นจะเป็นผักอีสัง เดี๋ยวเราไปลุ้นเบิ่งนำกันว่ามันคือผักอีหยังแล้วมันคือจีแซ่บแท้เนาะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวเรามาเลาะเบิ่งว่าผักนั่นแม่นผักอีหยัง มันก็คือ <laughs> อยู่บ้านจะเอิ้นผักกูดง่องเนาะ ซึ่งจะเป็นผักผักจำพวกผักกูด ที่มันเกิดอยู่ตามบ่อนสูงอ่ะ คือผักพวกนี้มันจะเกิดตามอ่าพวกเนินภูพวกอย่างพวกเนี้ย แล้วรสชาติมันค่อนข้างจะดี มันจะมีรสชาติหวาน แห้งกินมันก็จะแห้งติดใจ ซึ่งมันก็จะเป็นอันบ่ใหญ่เนาะ อันน้อยๆแบบนี้ แต่ว่าเราเน้นเก็บไปที่จำนวนหลาย มันค่อยสิพอกิน ช่วงนี้ถือว่ารู้สึกว่าเริ่มออกหลายเนาะ คือมันจะเกิดตามแบบเนี้ย สถานที่ที่มันเกิด ซึ่งกลับมาบ้านสุดใดจะต้องได้มาซอกหลอกเก็บไปสูบกินเนาะ ถือว่าเป็นผักที่ค่อนข้างมักแฮง เพราะอันเนี้ยไทบ้านเขาจะเขาเจ้าก็จะมักมาเก็บ ตัวนี้ถ้าไผมาทัน เก็บก่อนก็ได้ก่อน ถ้าเท่าไหร่มาบ่ทันก็ต้องได้ถ่า ถ่าให้มันเกิดขึ้นใหม่แล้วเราค่อยได้มาเก็บ คือมันจะเกิดขึ้นใหม่แบบเนี้ย เวลาเราเด็ดออกแล้วมันก็จะเกิดใหม่ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นตออะเป็นตอเป็นเงา มันจะกระจายกันออกไปแบบเนี้ย ฉะนั้นผักนี่แห้งเด็ดมันก็จะแห้งโป่งเนาะ แต่ว่าส่วนมันจะยาวทุกครั้งมันก็ต้องใช้เวลา ເຮົາມາມື້ນີ້ຖືວ່າຖືກຊ່ວງມັນພວມກຳລັງປົ່ງ ถือว่าเห็นหลายสมควร เดี๋ยวเราจะเลาะเก็บไปเรื่อยๆเลาะเก็บไปตามค้างเฮานี่แหละ ของแซ่บต้องได้ใช้ความพยายามนะ พยายามและอดทน จึงจะได้ มันจะออกเป็นสุมแบบนี้ กระจายกันไปแบบนี้ ซึ่งผักตัวนี้ถ้าสมมติว่ามันเกิดหลายๆเราจะต้องได้มาตัดถิ่มเนาะ เพราะว่า ผักพวกเนี้ยงัวมันจะบ่กิน พอบ่กินเวลามันขึ้นมันใหญ่มันจะเป็นเครือคุ้มแบบเนี้ย เป็นเครือเป็นคุ้มหลายๆแบบเนี้ย มันจะเฮ็ดให้รกสถานที่เรา ฉะนั้น ถ้าเราบ่ได้มาเก็บไปกิน เราก็จะต้องได้มาตัดถิ่ม เพื่อที่จะให้มัน เกลี้ยง ถ้าปล่อยมันไว้หลายๆมันจะคุมเบิด เดี๋ยวเก็บกันไปเรื่อยๆ ซึ่งคลัง ก็จะเป็นหม่องภูหม่องเนินแบบนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าพื้นที่อื่น มีหรือบ่เนาะ ถ้ามีแล้วมันเขาเจ้าเอิ้นชื่อคือกันบ่ <laughs> เขาเอิ้นผักกูดง่องคือกันบ่ แล้วบ่ฮู้ว่าอยู่เขตนั้นเขาเจ้าสิกินหรือบ่เนาะ แต่อยู่บ้านนี่ถือว่าเป็นอาหารเลิศล้นเลยแหละ รองจากซี้นถ้าเป็นประเภทผักต้องผักนี่แหละ ผักกูดง่องนี่แหละแซ่บสุดแล้วเนาะ หลังจากที่เราเก็บ ควายครั้งอะ เราจะกลับ กลับไปเถียงนาแล้วเดี๋ยวเราจะไปซอกอ่า ซอกนอกคาเนาะ นอกคาอยู่นำเถียงนา เดี๋ยวเราจะไปซอกนอกคาใส่แล้วก็ไปเบิ่งผักเน่าใส่อีกสักเล็กหน่อย ตอนนี้กำลังย่างกลับ กลับไปเถียงนา เดี๋ยวเราไปเบิ่งนอกคาว่ามันสิมีบ่ แต่มาเมื่อกี้เห็นเห็นอยู่ แต่บ่รู้ว่าจะมีหลายมีน้อยส่ำใด เดี๋ยวไปเบิ่งกัน มา เบิ่งนอกคาเรามีบ่ ตัวนี้ ยาวแล้วเนาะใหญ่หลายอะเราสิบ่เอา เราจะเอาตัวนี้แทน มันเริ่มแก่แล้ว เดี๋ยวเบิ่งซูมต่อไป เฮาสิบ่เอาหลายปานใดเนาะหน่อข่าเอาสัก สามสี่หน่อ แต่ถ้านั่นก็จะสักสี่ห้าหน่อเนาะถ้ามันมี แต่ถ้ามันบ่ได้ก็ ซูมนี้บ่เหลือ บ่มีหยังเนาะ แสดงว่าเราอาจจะได้กลับไปเอาหน่อข่าตรงที่ เพราะว่าหน่อข่ามันเบิดละ ซูมนี้ก็บ่มี อ๋อซูมนี้มี มีสองหน่อ เราจะเอาแต่หน่อเดียว เราจะบ่เอาเบิด อืม หน่อใหญ่เลย เดี๋ยวไปเบิ่งสุมหลังเถียงนา ถ้าบ่มีแล้วเราสิกลับมาเอาอยู่สุมเทิงเนี่ย สองสุมเนี่ย ตัวนี้สั่นน้อยพุ่นเนาะ ซูมนี่ ซูมนี่ก็ บ่มี ที่จริงเนาะข่าเรายังมีอยู่สวนอีกบ่อนหนึ่งเนาะ แต่ว่าเราต้องได้ออกจากนี่ไปไกลอ่ะ ฉะนั้นเราจะบ่ไป เราจะเลือกเอาแต่อยู่นี่ ได้เท่าใดเราใส่เท่านั้น ซูมนี่ก็บ่ออก เอออยู่นี่เนาะ ออกมาสองหน่อหน่อหนึ่งหน่อน้อยน่ะ แต่เราจะเอาแต่หน่อนี้ ได้สามหน่อเดี๋ยวเรามาเอาสุมนี่อีกหน่อหนึ่ง ให้มันเป็นสี่หน่อ เราจะกลับมาเอา <laughs> หน่อตัวเก่า ได้มาสี่หน่อเนาะ เราจะใส่บ่หลายใส่เท่านี้พอเนาะ เน้นอ่า ผักกูดง่องเอา ผลงานของมื้อนี้เนาะ ถือว่าได้มาหลายเติบ สำหรับผักกูดง่อง อาจจะมีประมาณโลปลาย <laughs> แล้วก็จะมีอ่าผักหวานกับผักเนาเล็กหน่อย แล้วก็ หน่อข่าอ่อน สามสี่หน่อเนาะ เราปอกเราหักเอา ผลงานวันนี้ถือว่าได้ หลายสมควร สำหรับมื้อนี้ถือว่าได้มาหลายเติบเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งมื้อหน้าว่าเราสิพาไปซอกหาอิหยัง แล้วเบิ่งว่ามันสิได้หลายได้น้อยส่ำใดเนาะ สำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย